อาณาปานสตินั้นมีอานิสงใหญ์ญ่มีอานิสง์เป็นอเนกประการเช่นแก้อากุศลได้แก้กรรมได้และที่สุดคือการเจริญอาณาปานสตินี้นำไปสู่การบรรลุธรรมได้ ิสงสูงสุดแห่งอาณาปานาสติสองประการภิกษุทั้งหลายอาณาปานาสติอันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงใหญ่ก็อาณาปานาสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไรกระทำให้มากแล้วอย่างไรจึงมีผลใหญ่มีอานิสง์ใหญ่ ภิกษุทั้งหลายในกรณีนี้ภิกษุไปแล้วสู่ป่าหรือโคนไม้หรือเรือนว่างก็ตามนั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าเธอนั้นมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัด ว่าเราหายใจออกสั้นเธอย,ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับอยู่หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับอยู่หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข หายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตะสังขารหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตะสังขารหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตตะสังขารให้รำงับอยู่หายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตตะสังขารให้รำงับอยู่หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทําจิตให้ปราโมทยิ่งอยู่หายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทําจิตให้ปราโมทยิ่งอยู่หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทําจิตให้ตั้งมั่นอยู่หายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทําจิตให้ตั้งมั่นอยู่ หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่ทเที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทาการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่ง,งความจางคลายอยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาวา่า เราเป็นผู้เห no ็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห <nej> ็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ หายใจออกภิกษุทั้งหลายอาณาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างนี้แหลย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ภิกษุทั้งหลายเมื่ออาณาปานสติอันบุคคลเจริญทำให้มากแล้วอยู่อย่างนี้ ผลอานิสอง์อย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาผลสองประการเป็นสิ่งที่หวังได้คืออรหัตตผลในปัจจุบันหรือว่าถ้ายังมีอุปาทิเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคาม,มีภิกษุทั้งหลายเมื่อ,อนาปาณสติอันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้วอยู่อย่างนี้ผลอานิสงส์เจ็ดประการย่อมเป็นสิ่งที่หวังได้ผลอานิสงส์เจ็ดประการเป็นอย่างไรเล่าผลอานิสงส์เจ็ดประการคือ 1. การบรรลุอรหัตผลทันทีในปัจจุบันนี้ 2. ถ้าไม่เช่นนั้น ย่อมบรรลุอรหัตผลในการแห่งมรณะ 3. ถ้ามไม่เช่นนั้นพระสิ้นโอรัมพาคิยะสัญโยทาย่อมเป็นอันตราปรินิพพายิคือผู้จะปรินิพานในระหว่างอายุยังไม่ถึงกึง่ง 4. ถ้าไม่เช่นนั้นพระสิ้นโอรัมพาคิยะสัญโยทห ย่อมเป็นอุปหัสจะปรินิพพายีคือผู้จะปรินิพานเมื่อใกล้จะสิ้นอายุ5ถ้าไม่เช่นนั้นเพราะสิ้นโอรมภาคิยะสัญโยตห้าย่อมเป็นอสังขารปรินิพพายีผู้จะปรินิพานโดยไม่ต้องใช้ความเพียรมากนะัก6กถ้าไม่เช่นนั้นเพราะสิ้นโอรมภาคิยะสัญโยตห้า ย่อมเป็นสสังขารปรินิพพายีผู้จะปรินิพานโดยต้องใช้ความเพียรมาก7จ็ถ้าไม่เช่นนั้นรสิ้นโอรัมพาคิยะสัญโยตห้าย่อมเป็นอุดทังโสโตโอกนิธคามีผู้มีกระแสในเบื้องบนไปสู่อากนิภพ,พภิกษุทั้งหลายอาณาปานสติ ท่นบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างนี้แลผลอานิสงส์เจดประการเหล่านี้ย่อมหวังได้ดังนี้